สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อู้นะคะ ก็จะพามาชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ นครนายกฮอตมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้คนลูกค้านัดเข้ามาดูแปลงพื้นที่ทุกวันเลยนะคะ ทีนี้เราแจ้งก่อนนะคะ ทางโครงการนะคะ เราสามารถให้คุณลูกค้าขับรถเข้ามาเลยค่ะ เข้าไปชมในทุกแปลงเลยนะคะ เรามีหน้ากากแอลกอฮอล์มีเฟสชิลด์แล้วก็มีระยะห่างแน่นอนนะคะ ปลอดภัยแล้วแดดก็คือแบบไม่ได้แรงมากนะคะ อากาศโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูแปลงที่ ยังไม่ได้พัฒนานะคะ แล้วก็การถมที่ดินของเราเป็นยังไงนะคะ การขุดบ่อเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้จะพามาดูแปลง B1 นะคะ ซึ่ง คุณลูกค้าจะเห็นเลยว่า 7,500 บาทต่อตารางวาเนี่ยคุ้มมากๆนะคะ หากเรามาทำเองนี่คือแบบโหคุมงบไม่ได้แล้วก็มาตรฐานในการคุมงานไม่ได้ออกมาสวยแบบนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงกันเดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ ค่ะจากที่เราเห็นนะคะก็คือจะเป็นทางเข้านะคะ เป็นต้นตาลต้นนี้นะคะโอ้โหแบบว่าเป็นต้นตาลที่ มีนกมาทำรังประมาณ6รังเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆนะคะ ถ้าเราวิ่งอยู่ข้างหน้านั่นก็คือเป็นเส้นถนนรังสิตนครนายกนะคะ ถ้าขวามือก็ทางเข้ากรุงเทพนะคะ ถ้าซ้ายมือก็ทางออกกรุงเทพนะคะ โครงการของเรานะคะ ตั้งอยู่หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ จะเห็นว่าถนนที่ทางเข้าแปลงที่ทางเข้ามาเราก็จะทำเป็นลาดยางให้นะคะ ส่วนด้านที่เลียบคลองชลประทานมาไม่ต้องกลัวนะคะ มีงบที่ออกมาเป็นลาดยางเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าสำหรับแปลงที่เราพัฒนาให้นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ จากที่ผ่านมาเราก็จะเห็นแปลงที่พัฒนาแล้วนะคะโอ้แพงจังเลยนะคะ มาดูค่ะว่าเราทำอะไรให้บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะฝั่งซ้ายมือของอูนี่ค่ะ ก็จะเป็นแปลงB1 นะคะ แล้วก็ B2 นะคะ B3 B4 แล้วก็ B5 นะคะ ซึ่งแปลง B1 แล้วก็ B5 ได้จองไปแล้วเนาะ ทีนี้เราจะเห็นเลยค่ะว่าจากแปลงนี้นะคะ พื้นที่ที่อยู่ ข้างล่างลงไปอะค่ะ ประมาณ2 เมตรเนาะที่เราจะต้องถมที่ดินขึ้นมาให้คุณลูกค้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าถมแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ แปลงนี้ก็คือเป็นแปลง B1 ที่เราเอาต้น จันผานะคะ มาพักไว้นะคะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ต้นจันผาก็คือเป็นราชินีของต้นไม้เลยนะคะ ถือเป็นไม้มงคลสูงสุดนะคะ เราสามารถได้เป็นเจ้าของนะคะ แปลงละ2ต้นเลยทีเดียวนะคะ จากดินนะคะ ตรงนี้ที่เราถ่ายให้นะคะ ก็ได้จากส่วนหนึ่งก็คือเราถมให้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ หลังจาก ถมเรียบร้อยเราก็จะ ทำการขุดบ่อให้นะคะ อย่างแปลงตัวนี้นะคะ เราดีไซน์เป็นรูปตัว C นะคะ เท่ากับว่าเวลาที่เราเข้าที่ดินมานะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ บ้านแล้วก็สนามหญ้านะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถออกแบบในการวางตัวบ้านตำแหน่งไหนก็ได้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะบ้านมูลค่า 700,000 นะ หากลูกค้าไม่อยากได้บ้านอยากจะสร้างเองนะคะ มีส่วนลดให้ 700,000 นะคะ แต่หากลูกค้าอยากจะได้บ้านแหละให้เราสร้างให้แต่หลังใหญ่กว่าเดิมนะคะ เอาแบบมาคุยกันค่ะ ส่วนต่าง 700,000 คุณลูกค้าจ่ายมาแล้วก็สร้างให้เหมือนกันนะคะ เอาแบบปลูกบ้านตามใจผู้อยู่เลยนะคะ บรรยากาศนะคะจะเห็นด้านข้างเป็นทุ่งนาข้าวเขียวขจีเลย นะคะ ถนนก็นั่นค่ะหลักๆ ถนนรังสิตนครนายกนะคะ บ่อน้ำนะคะ จากที่เห็นในรีวิวมุมสูงนะคะ ใสเขียวสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะเลี้ยงปลานะคะ ลงบัวนะคะ ได้เลยค่ะ ใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียงได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปแออัดเที่ยว ให้ไกลๆนะคะ เราแค่มาที่บ้านพักตากอากาศของเรานะคะ ตรงนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นเขาใหญ่นะคะ เท่ากับเรามาได้มาเที่ยวบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะทุกแปลงนะคะ บ้านที่วางอยู่นะคะ เราจะออกแบบให้สลับกันนะคะ ซ้ายขวาไม่ให้บังวิวทุกหลังได้วิวภูเขาเลือกจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ นะคะก็จะมีนกมาโชว์ตัวเรื่อยๆเลยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just a